สวัสดีครับจุงกระแมวบองประโอนกุรุกเนียครับผมฮะสวัสดีนะครับผมฮะสำหรับทุกท่านที่กำลังเข้ามาชมช่องของคนเลี้ยงช้างลําเพลิน OFFiCIAL ครับผมสวัสดีทุกท่านครับผมฮะสำหรับตอนนี้นะครับ เมื่อสักครู่คลิปที่แล้วนะครับผมฮะพาไปเบิง ทุ่งหน้าของอันสายซูม OFFiCIAL นะครับผมฮะตอนนี้นะครับเฮากับ เปลี่ยนบรรยากาศบ้างครับผมฮะเขามาชม บรรยากาศภายในบ้านของสายซูม OFFiCIAL หรือบ้านของน้องตองนั่นเองครับผมนะครับบรรยากาศก็ร่มรื่นอีกเช่นเคยครับผม นะครับ แนมเห็นได้ต้นไม้ครับผมฮะต้นไม้หลายนะครับตอนนี้ไปแล้วจะพาไปเบิ้งครับผมฮะบรรยากาศมันเป็นยังไงครับผมพี่น้องมาเบิ้งครับผมนี่นะครับเขามาถึงหน้าบ้านนะครับนี่นะครับหน้าบ้าน หน้าบ้านอยู่นี่ครับนี่ก็เขามาถึงก็เป็นต้นไม้เลยครับ ครับผมฮะและที่เด็ดกว่านั้นครับผมนี่มีหอดต้นลำไยครับพี่น้อง ป๊าดนี่ครับ บ้านเพิ่นโอ้ สุดยอดดีๆครับผมฮะมีแล้วก็มีไม้มงคลแน่นะครับแล้วก็เป็นอ่า สำหรับกล้วยไม้บ้างนะครับ โอ้ สุดยอดนะครับ แล้วก็คือนี่นะครับผมฮะโฉมหน้าโฉมตาของบ้านของน้องตองสายซูม OFFiCIAL นะครับนี่บรรยากาศด้านในบ้านนะครับบ่แม่นข้างในบ้านนะครับหน้าบ้านนะครับนี่ครับพี่น้อง ต้นลำไยนะครับ <coughs> ป๊าดสองต้นละต้นลำไยนี่มีหอดต้นต้นอย่างน้อคือต้นหมากบ่นี่ อันนี้คนเลี้ยงช้างก็บ่เคยเห็นนะครับผมป๊าดนี่ครับ ทางด้านนู้นก็จะเป็นโรงรถนะครับแล้วก็จะเป็น เกี่ยวกับ ไม้มงคลแล้วก็กล้วยไม้ไม้ดอกไม้ประดับนะครับนี่ ครับบ้านนี้มันนี่ป๊าดนี่ครับพี่น้องนะครับนี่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 นะครับ นี่ต้นหมากเอาเห็นยังนั่น
เอา เอามาจั่งใด
เอา ก็ใส่ว่าพามาเล่นบ้านพามาเที่ยวบ้านนี่ก็มาเบิ่งแล้วนี่
เอา
โอ้บ่พลาดที่สิอัน ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งทางบ้านได้เบิ่งทางคนที่ชมได้เบิ่งแล้วเนาะเฮ็ดหยังอยู่นี่
ว่าสิเอาบักหมากไปฝากยายแหลมซั้นเดะ
ไหนมากยัง
หมากนี่ล่ะ หมากเคี้ยวนี่แหม
เดี๋ยว
หมากผู้เฒ่าแหม
โอ้ยมันคนละหมากมันบ่แม่นหมากเคี้ยวเด้นี่
เอามาอิหยัง
โอ้ยนี่มันหมากประดับตัวนี้
เอ้าแม่นบ่
เออมันเป็นหมากต้นหมากประดับความงามบ้านตัวนี้
มันบ่มันเคี้ยวได้อยู่บ่ แม่นบ่
แม่นหน่อย โอ้ย
ชัวร์บ่
โพดโพ
ผมมาเบิ่ง นี่ครับ
โอ้อิหยังมีอิหยังนำเสนออีก โอ
น้ำ
้ โหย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 
อิหยัง
มะนาวโห
โอ้ย นี่นี่นี่
อุ้ยคืองามเถอะมักนาว
นี่ครับที่ที่ที่เก็บไปฝากบอสโจ
โอ้ ยหนุ่มมีแต่หน่วยงามๆไหม
ที่ที่เพิ่นกินอันยังแพ้แพ้ท้องแทนเมียน่ะ
โอ
เดี๋ยวเพิ่นเพิ่นใส่บักนาวนี่แหละครับ
้ โอ
เพิ่นถามก่อน้เด้อว่าบักนาวใส่ยาบ่โอ้ยบ่ได้ใส่ครับ
<laughs> โอ้มีแต่บักหน่วยใหญ่ๆเลยบักนาวพันธุ์มันบ่นี่
ธรรมชาติ แม่นครับ
โอ้สุดยอด
นี่ครับโอ้เต็มเต็มต้นเลย
โอ้เต็มต้นอีหลีหลายอีหลีครับพ่อเดี๋ยวเพิ่นเก็บไปฝากบอด เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เต็มเลยพี่น้องข้างนอกก็มี
โอ้หล่นออกไปหอดข้างนอกคนนะครับพี่น้อง
แม่น
โอ้ สุดยอด ครับบรรยากาศก็ดีพร้อม
ครับ อันนี้อันนี้บรรยากาศหน้าบ้าน
อ๋อ นี่บรรยากาศหน้าบ้านบ่
ครับผม
โอ้สุดยอดเลยครับผมฮะ นี่คือหน้าบ้านของน้องตองนะครับสายซูม Official นะครับ เนี่ยพาไปเบิ่งในไม่หยังชม
ต้นต้นลำไย
ต้นลำไยเอา
ผมก็จะฝาก
กำลังจะออกหน่วยตัวนี้
สิกินมื้อนี้หรอกเดือนหน้า
โอ้เดือนหน้าก็ได้กินเลยบ่
งานบ่
จ้างมาเก็บบ่
สิเก็บไปฝากอยู่ดอกครับ
<laughs> โอ้ยดกอีหลีดกอีหลีครับพี่น้องโอ้ยพุ่นนะ โอ้จักปีครับน้องตองจังสิได้เก็บลำไยนี่
เก็บกินปีละเทื่อนี่ครับ
บ่แม่นหมายถึงว่าเฮาปลูกนี่จักปีจังสิได้เก็บหน่วยนะ ประมาณจำได้บ่
ผมปลูกมาโดนแล้วเด้แต่ผมอยู่สมัยเรียนอยู่พุ่น
ปลูกด้วยแล้วบ่ อืม
ถ้าเดี๋ยวมันก็ใหญ่แล้วครับอันนี้ก็สิเป็นไม้ประดับไม้นี่คือ
นี่ครับพี่น้องไม้ประดับมาดนี่ มีหอดพักบักเลิศ
ว่า
เอาเขาเจ้าเอิ้นอีเนาะเฮาเอิ้นบักเนาะ
อืม
โอ้นี่ไม้ดอกไม้ประดับครับผม
นี่ครับ
ข้างบ้านนี่ว้าดเนี่ย
นี่อันนี้
นี่แม่เขาเอิ้นดอกหยังตองนี่ไหม
ดอก เป็น บันไดสวรรค์
อ๋อดอกบันไดสวรรค์นี่ครับพี่น้อง นี่
อยากขึ้นสวรรค์บ่เจ้า
โอ้อยากขึ้นอยู่แต่ว่าท่านอยากตาย <laughs>
นี่ นี่ครับ
โอ้นี่ผักสวนครัวพร้อมนะครับใบกะเพราเนี่ย
โหระพา ต้นบักหุ่ง แต่ว่าต้นหมากนี่รู้สึกว่าสิหลายเกินแล้ว
แม่นต้นมะฮุง
มันมีอยู่สมอง
<laughs> โอ้ยเก็บมาฝากยายแหลมซะบ่เนาะ
อันนี้ก็บักนาวครับโอ้ย
โอ้ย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 
นี่นี่ครับบักนาวนี่คือ
อันใด
อันนี้คือสวนบักนาวนี่ครับ
โอ้สวนบักนาวของเจ้าของ มันมันกับบ่เชิงสวนครับพี่น้อง
มันว่าสวนดอกแต่ว่ามันมันก็หลายอยู่นะ
หลายครับอ่าปลูกใส่หยังนี่
อืม ใส่
อ๋อใส่ท่อปลูกปลูกใส่ท่ออ๋อนี่นี่นี่จากท่อ
ใส่ท่อปูน หนึ่งสองสามสี่ห้าประมาณห้าต้นครับแต่ว่ามันมันเบิ่งทรงหลายเนาะ
หาต้น โอ้ป่านสวนหนึ่งหุ่นไหมหาต้นไหม
เห็นไหม เบิ่งเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเขาออกมายืนนี่เพราะว่าซ้ำซ้ำมาสวนหนึ่งเลยครับพี่น้องนะครับเบิ้งครับมันหนาอีหลีครับ
คันคันมาเบิ่งดีๆคือมันมันหลายมันบ่ได้มีแต่ใบเด้มันมีหน่วยหลาย
แมนมันบ่ได้มีแต่ใบได้หน่วยมันหลายได้นี่
แม่น
ปาด หาต้นไหมพี่น้องโอ้ยมันเป็นผุ่มกันซ้ำสวนหนึ่งสวนหย่อมๆเลยนะ
เก็บส่งไปฝากทาง คุณบ่ครับเจ้า
ฮะ
เก็บไปส่งไปฝากทางคุณบ่
อยากส่งอยู่แต่อันส่งไปมันสิบ่ซ้ำบ่หยังบ่ ทางบ้านทางบ้านได้บ่
แม่นครับ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมื้อหน้าคันใดมื้อใดสิ
คือว่าเราสิเก็บไปขาย
อืมโอ้ เก็บไปขายให้แม่อสมเนาะ
อืม
เก็บไปฝากแม่อสมขายไหม
แม่นอยู่
เนาะเอาไปฝากร้านค้าไหมอันผู้ใดเขารับเฮาก็ขายเนาะส่งอ่าส่งให้เขาเนาะ
แม่นครับ ครับเบิ่งนี่
โอ้คันสิส่งส่งแถวบ้านนี่ก็พ่อพ่อละมั้ง
อ้าว แม่นอยู่ครับ
บ่ต้องไปส่งฮอดพุ่นเนาะ
นี่ครับนี่
อืม
ก็พอได้กินอยู่
เก็บ เก็บไปส่งให้ร้านน้องปันปันเนาะขายเนาะ
ผู้ใด
นี่ล่ะมักนาวนี่ล่ะ เอานมน้องปันปันเราขายผลไม้เด้ เนาะ
อ๋อครับ
โอ้บ่แม่นเราขายผลไม้เราขายของ
ขายของชำ
เออขายของชำนะครับ
คือไปบ่ฮอดเพิ่นดอกบาด
เอาเพิ่นก็มีบักขามปงบักขามเปียกเฮาก็ฝากขายอันนี้เนาะเอา
คือคือสิไปฝากเพิ่นขาย
เอาเพิ่นเป็นร้านค้าเด้
โอ้คือสิไปยากเพิ่นเด้อซั้น
<laughs> โอ้ยเนาะก็เฮาคิดเห็นร้านค้านะนึกว่าเออสิได้
อ๋อคิดก็เลยสิคิดเห็นหน้าเพิ่นผู้แรก
เออว่าร้านค้าก็คือว่าเอาก็เพิ่นขายของอยู่เนาะ นะครับเดี๋ยวได้มีมีโอกาสก็ฝากน้องเพิ่นขายเนาะ
แม่นไปนั่งขายเป็นหมู่ก็ได้
เออนั่นล่ะโอ้สุดยอด นี่ครับพี่น้องนะครับหน่วยใหญ่ๆหน่วยโอโอป๊าดมัน สุดยอดเลย น้ำไหลนะครับบักนาว นี่แม่นบักนาวนี่น้ำไหลนะครับโอ้ยซิมเปรี้ยวตอนนี้จิเปรี้ยวว่าวันไหนสิขีดแตกความ
แม่นครับ ซิมเบิ่ง
<laughs> นะครับนี่คืออ่าสวนบักนาวสายซุ่มนะครับ คือน้องมันปลูกแค่หาต้นนะครับแต่ว่าหลายแห้งครับพี่น้องโอ้
ครับ
คันว่ามันเก็บเบิดนี่โอ้โหผมว่านี่ขาย หลายหลายหลายๆบาทอยู่นะครับ
แม่น
หาต้นหนึ่งได้นี่แค่หาต้นได้นี่ จักปีบักนาวนี่ประมาณปีสองปีบ่
ประมาณนั้นล่ะครับสองสามปี
อืมสองสามปี
โอ้โดนโดนเติบอยู่
ดนบ่
แม่น
รู้กลัวกลัวสิมาเป็นหน่วยแบบนี้
ก็มันสิใหญ่ขนาดนี้เพราะว่าซื้อมาต้นน้อยน้อยหนึ่งเดะ
เนียน เคยปลูกอยู่แต่กับบ่ได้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 ง่ายปานนี้นะครับผมนะครับและนี่ก็คือบรรยากาศนะครับสวนหมักนาวของสายซุ่มนะครับมีหอดตะไคร่คนได้ครับพี่น้องนี่
แม่นครับ
นี่ตะไคร่ตะไคร่นะครับ
บาดมือเด้อ
อืมมาสิบาท ครับนี่คืออ่าบรรยากาศของหลังบ้านน้องตองนะครับ บ่ได้มีแค่อ่า บ่ได้มีแค่อันหมักนาวนะครับมีหอดใบเตยพุ่นเลยครับ
คือบูไว้จั่งซั้นบาด
เอากลับไปยังซี่แล้วเนาะ นี่อยากให้พี่น้องเห็นครับผมหลังบ้านมองนี่มันเป็นมุมกว้างครับผม
อ๋อ
นี่ใบเตยครับผมพี่น้อง นี่ครับใบเตย ครับ
นั่งพู้น
นี่อ่ะ มันเป็นนี่หลังบ้านมองมองที่เฮาเข้าไปมองหันมันมันมันแคบเนาะ
แม่น
นี่ครับปลาอันนี้ก็ปลาบักนาวแบบ แบบว่าคือ มันมันก็หาต้นซ้ำมาสวนหนึ่งสวนยอมยอมสวนหน่อยได้เลย นะครับ นี่แหละครับพี่น้องนะครับแสงอาจจะค่อยแน่นิดนึงครับผม
ต้นนี้ก็มีครับต้นเพิ่นว่าหยัง
นี่มีหอดชะอม
กฐิน ชะอม
บื้อ
ว่าติ
ผักขา
ผักคะโอ้ย
ผักขานี่ ครับพี่น้องชะอมชะอมของแท้เลยครับนี่ นั่นกินมา <laughs>
<laughs>
กลิ่นมาเลยครับผมโอ้ยโอ้ยทอดใส่ไข่เจียวนี่แซ่บแซ่บนะ
ปลากล้วยก็มีนะ
ปลากล้วยก็มีไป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 เบิ้งไปเบิ้งไปเบิ้ง
ทางทางถึงมาอย่างจังไรผม
ครับผมทางกับสิยากนะจักหน่อย
ทางเฮา เฮาเฮาเฮามากี่ทางเนี่ย
ครับนี่คือชะอมนะครับเพิ่นว่ามีหอดปลากล้วย เดี๋ยวบูไปเบิ้งครับผม ได้ละปลากล้วยอยู่ใส่
มามา มามาอย่างมาผมมา
บูไปเรื่อยๆมาบูไปเรื่อยๆ อ๋อ เนี่ยครับเนี่ย
นี่ก็มีแต่มันยังหน่อยอยู่
คา
ค่าที่ว่า เมนูเด็ดพยาบาลไหม
อืมตำเมียง
แม่นตำเมี่ยง
อืมนี่คาโอ้นี่ปลากล้วยครับพี่น้องสุดยอด โอ้เขามานี่ร่มเย็นเลย
มีสามนอนกันเลยครับ
โอ้ ปลากล้วยน้อยๆแล้วครับผม
อันนี้อันนี้อยู่หลังบ้านบรรยากาศ
โอ้นี่สวนหลังบ้านเพิ่นครับเป็นปลากล้วยครับพี่น้อง
นี่ต้นมะพร้าวนะ
บอกพ่อแหลมมากิน
เอาลองสิ
กินกล้วย
โอ้
<laughs> กินมะพร้าว
ย ปลากล้วยเอาไปสิประมาณนี้ครับ
นี่ครับปลากล้วยเดี๋ยวไปยืนมุมแบบมุมกว้างๆนะครับให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับอันนี้คือ
หลังบ้าน
เขตบ้านน้องตองนะครับบ้าน หลังบ้านของสายซูมหรือบ้านน้องตอง สายซูม Official นะครับ เนี่ยมีห่อนปักเผาอีกครับพี่น้อง
ข้าวก็มีครับต้นกล้วย
นี่แม่
คือบ่
คือเนี่ยเป็นสวนอ่าอันนี้ก็เป็นทางยางวะเนาะ
เนี่ยครับ
เอออันนี้ก็เป็นสวนอีกนะครับผมพี่น้อง ว้าสุดยอดอีหลี
ครับ
โอ้แน่นอนแน่นอน
บรรยากาศก็สิประมาณนี้ครับ
นะครับเป็นกล้วยน้ำว้านะครับพี่น้องนะครับนี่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 ออกผลแล้วครับ นี่นี่ออกผลแล้ว ออกผลแล้วครับพี่น้องนี่ คือนี่ฮอดเวลาเขาก็อ่ามีหลายเขาก็ตัดขายมันบ่
งานกับต้นไม้คนสิมาขอขอใบตอง
อืม ขอใบตองแล้วก็ขอซื้อ
ขอหยังหรือมีงานบุญสิ
ขอซื้อใบตองสิ
งานซื้อใบขอืใบตองขอหน่อกล้วย
อ ม อืม นะครับ นี่ก็คือสวนกล้วยนะครับหลังสวนหลังบ้านของน้องตองสายซูม Official นะครับ โอ้ดีใจครับผมว่ามื้อนี้น้องชวนมาเล่นอยู่บ้านนะครับบ่บ่คิดว่าจะได้เจอแบบบรรยากาศที่เจ้าของชอบด้วยนะครับ
ครับ
คือมันมันเหมือนว่า
ทำทาบ่ซื่อๆบ่
เอาอีหลีมากมากแบบนี้ คือยังยังไปเห็นยังคลิปที่แล้วเห็นบ่อ่าคลิปที่เฮาไปเบิ่งทงหน้าไหม ที่ พาไปเบิ่งทงหน้าไหม คือชอบมากคือตรงนั้นชอบมากแล้วมีโอกาส
งานครับ
ไปตกเบ็ดกัน มองนั้นตกได้บ่ห่วงบ่
บ่ห่วงครับ
บ่ห่วงบ่แม่นเอาปลาขึ้นมาละตัวละห้าร้อยบ่เอาเลย <laughs> อะไรครับพี่น้องโอ้ยเว้าโน้หัวมวนครับผมมาหาน้องกันแบบน้องพามากอะค้ำๆนะครับมีแต่แนวแบบค้ำๆแน่ไรสาระแน่ครับพี่น้องฮะปะปนกันไปเนาะ ครับแล้วก็ชมบรรยากาศนี่นะครับบรรยากาศของ บ้านน้องตองสายซูม Official นะครับผมฮะจังใดก็นะครับผมผู้ใดเบิ่งแล้วนะครับก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยกันแล้วกันครับผมฮะที่ช่องคนเลี้ยงช้างลำเพลิน
ครับผม
Official นะครับผมฮะฝากช่องของน้องด้วยกันแล้วกันนะครับ
แล้วก็ช่องสายซูม Official ครับผม
ครับผมนะครับตอนนี้ก็ ยังท่านนี่มีแมวล่า
ครับ
นะครับผมฮะหรือว่าจะจะเป็นเร็วๆนี้นะครับผมฮะก็ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันครับผมวันที่สิบเอ็ด สิบสองนะครับก็จะมีอ่าศิลปินนะครับผมมากมายเลยทีเดียวใน
เจ้าพ่อลำเพลินเจ้าแม่ลำเพลิน
แม่นเจ้าพ่อลำเพลินเจ้าแม่ลำเพลินครับผมรวมพลลำเพลินนะครับ
รวมพลลำเพลิน ครับ
สองคืนเลยทีเดียวครับพี่น้องนะครับจังไดก็อย่าลืมกันแล้วกันนะครับช่วงนี้กำลังมีโปรดีๆกับโปรที่ใครจะซื้อบัตรหรือว่าบัตรออนไลน์ที่จะเข้าชมเนาะ
ครับ
นะครับผมฮะโปรดีๆก็คือหมายความว่านะครับผู้ใดที่ซื้อกาแฟสามกล่องเนาะ
สองเออราคาหกร้อยบาทขึ้นไป
อ่าอ่าผู้ใดที่ซื้อ
หกร้อยบาทคือสองสองกล่องนะครับ
อ่า หกร้อยบาทขึ้นไปคือใครซื้อกาแฟสองกล่องได้เข้าชมฟรีเลยนะครับผม
เนี่ยครับพี่เด็ก
บัตรก็ร้อยสี่สิบเก้าบาทซ้ำว่าเข้าได้ชมฟรีครับพี่น้อง
เนี่ย
นะครับอย่าลืมกันแล้วกันนะครับผมฮะผู้ใดอยากชมนะครับผมเจ้าพ่อลำเพลินเจ้าแม่ลำเพลินหรือว่าศิลปินลำเพลินเงินล้านของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผมฮะก็ซื้อบัตรซื้อตั๋วกันได้นะครับผมนะครับโดยที่นะครับผมฮะผ่านทางอ่าเพจ Facebook นะครับแฟนเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะ
แม
ครับผมจังไดก็ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันครับผมอย่าลืมช่องคนเลี้ยงช้างลำเพลิน
่
Official และช่อง
สายซูม Official ครับผม
ครับผมฝากไว้ด้วยกันแล้วกันครับผมสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับจุงกระบายบายออกุลครับ